แล้ว ได้มีอะไร
ไอ้ที่ลักษณะ อ่ะมาอีกแล้ว
บอกมาครับบอกมา
เอาไปทำอะไรอ่ะ
นี้
เอา ไม่เขาไม่เอา เฮ้ย ไม่ได้ไอ้มาจับ
ตรง ห้วยเล็กอ่ะ
อ๋อ
ไอเนี่ยไอร้านเหล้าแล้วมันไปปีนหลังคาหล่นมาโดนจะไปรู้ได้ไงถ่ายมาอันไหนวะ
แล้วเราจะไม่รู้อย่าให้เราไปหาหมอใครแล้วเนี่ยจะแกล้งใคร
เราไม่รู้หรอก
ไม่ได้เดินครับผมมีหน้าที่มาต่อ
บางทีเขาต้องมัดให้มันเรียบแล้วก็ค้ำไว้ให้มันแบบว่า ไอ้ตรงนู้นอ่ะมันมีรถชน
ผมมาแรกๆผมเอาไม้มาค้ำเอง รถ มันก็แตกก็เลยมันก็ถอด ก็รู้ไปว่ามันไม่มีทาง เราตั้งไว้ตรงนี้เพราะว่าช่วงนั้นมันมีรถเข้า
แล้ว ครับ
ครับพอเขามาเปลี่ยนเสาครับผมพอดีปัญหาไฟฟ้าช็อตบ่อยตรงนี้หม้อเขาก็เลยมาเปลี่ยนเสาให้ครับก็ร่วมๆเดือนแล้วครับ หน่วยงานนี้ยังไม่มีครับยังไม่มีใครมาดูแลเลยพอเราติดต่อไปก็ รู้สึกว่าจะไม่มีบอกว่าไม่ใช่ความรับผิดชอบจะมี ตกใจนิดหน่อยครับพอมาเจอตรงนี้เขาก็จะ มองแล้วก็หลบรถบ้างครับตกใจแล้วก็มีโอกาสมีความเสี่ยงสูงครับเวลาลูกค้าเรามาจอดอย่างเงี้ยครับก็จอดอยู่ตรงนู้นก็ อันตรายอยู่ครับผม ก็อยากจะขอความอนุเคราะห์ครับอ้อนวอน ครับสำหรับ พวกหน่วยงานเกี่ยวกับสายต่างๆเนี่ยครับเพราะว่าตอนนี้ลำบากมากครับ พอร้องไปทีนึงเขาก็มาต่อให้ครับเพราะว่าเขาบอกว่า คนใช้เน็ต เดือดร้อนเขาก็มาต่อให้นะครับ แถมให้เราอีกม้วนหนึ่งครับผม
เฉพาะเน็ตอย่างเดียว
เฉพาะพวกเน็ตครับแต่คน เจ้าไหนที่มาต่อแล้วเดินสายใหม่ต้องขอขอบคุณมากนะครับ ช่วยได้เยอะ ครับผม